สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และ FC ทุกๆ คนเด้อค่ะ กลับมาพ้อกันกับเหมียวคนเก่าคนเดิมมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เหมียวสิพาทุกคนมาเบิ่งแปลงหน่อไม้น้ำนะคะ แปลงหน่อไม้น้ำเหมียวก็ได้ปลูกแล้วแล้วค่ะทุกคน ปลูกแล้วเมื่อวันอาทิตย์ว่างหันหนึ่งเนาะ วันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 จ้า ปลูกแล้วก็ประมาณ 5 โมงแลงเนาะ วิธีการปลูกนะคะ ทุกคนก็คือมันสิปลูกคือกันกับข้าว ลักษณะการปลูกคือขั้นตอนเหมือนกันทั้งหมดนะคะ บ่ว่าจะเป็นการไถพรวน การไถคลาด แล้วก็การปลูกนะคะ ก็อาศัยการปักดำ โอ้ย มื้อนี้ลมแฮงค่ะทุกคน ลมแฮงคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ แต่ว่ามันบ่ตกค่ะทุกคน จักว่าเป็นจั่งใดเนาะ ฝนบ่ตกคือเก่าค่ะ มีตั้งแต่ลม เอ้า นั่นเห็นบ่ หมวกไปแล้ว คือจั่งยามแล้งเลยค่ะทุกคน เหมือนหน้าแล้งแบบว่า ลมเอื้อยๆ ลมฮ้อนๆ จั่งซี้แหมค่ะ ลักษณะของอากาศมันบดอยู่ก็จริง แต่มันเป็นลมมาแบบลมบางเทื่อมันก็เป็นลมฮ้อนปะทะเข้ามาจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็บ่มีฝนเนาะ อันนั้นเฮาก็แก้ไขโดยการสูบหรือปั๊มน้ำจากคลอง คลองสาธารณะนะคะ จากห้วยเฮาก็ปั๊มน้ำมาเนาะ ดีที่ว่าเฮามีแผงโซลาร์เซลล์ค่ะทุกคน มีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นมา มันบ่ไกลนะคะ ระยะของน้ำห้วยกับมาไฮ่นานี่ก็ประมาณเกือบจะ 30 เมตรได้นะคะ มันบ่ได้ไกลเนาะ เฮาก็เลยต้องปั๊มน้ำขึ้นมาใส่ แปลงหน่อไม้น้ำก็คือกันค่ะ หน่อไม้น้ำก็เหมือนกัน เขาจะชอบลักษณะก็คือเป็นดินชุ่มน้ำนะคะ ดินชุ่มน้ำคือจั่งเวลาเฮาดำไฮ่ดำนานี่แหละค่ะ เฮาก็เปิดน้ำใส่เนาะ แล้วก็มีการไถคราดค่ะ ไถคราดให้ดินแบบละเอียด คือเฮาสิดำนานี่ละ ลักษณะเหมือนกันค่ะ จากนั้นเฮาก็สิใช้เชือก เชือกก็คือจะเป็นตัววัดระยะนะคะ เฮาเป็นหยังคือต้องมีการวัดระยะ คือบ่ปักดำตามปกติ ที่ว่าเป็นการวัดระยะนี่คือว่า เวลาต้นหน่อไม้น้ำเขาแตกกอ มันกอใหญ่ค่ะทุกคน มันสิกอใหญ่กว่ากอข้าวออกไปประมาณ 2 ถึง 3 เท่า จากกอข้าวของเฮา ถ้าเฮาใส่สองสามกีบเนาะ มันก็สิแตกออกไปจักหน้อยหนึ่งค่ะ ก็พอได้จักกำมือเวลาเฮาเกี่ยวจั่งซี้แหม แต่หน่อไม้น้ำค่ะ คือมันต้องใช้ <laughs> ปะนะ ต้องใช้สองมือนะคะ บางเทื่อมันบ่หุ้มเด้ค่ะ บางครั้งมันไม่หุ้ม เฮาก็เลยต้องเว้นระยะห่างประมาณเมตร 50 ค่ะ เมตร 50 ถึง 2 เมตร จะเป็นระยะที่พอดีพอดีมาก แล้วก็น้ำบ่ให้ขาดค่ะ น้ำการปลูกหน่อไม้น้ำก็คือบ่ให้ขาดเลย เขาต้องการแบบลักษณะการชุ่มน้ำหรือมีน้ำขังเล็กน้อยนะคะ น้ำขังจักหน้อยหนึ่งค่ะ เขาสิแตกกอได้ดีเนาะ เหมียวสิพาสุคนมาเบิ่งเด้อ นี่แหละค่ะ เป็นลักษณะของพื้นที่ที่เหมียวปลูกเนาะ แปลงหน่อไม้น้ำตรงนี้เหมียวใช้พื้นที่ปลูกทดลองนะคะ ทดลองปลูกอยู่ที่ประมาณเกือบจะ 2 งาน กะงานกว่าๆ นะคะ คำนวณแล้วระยะห่างอะไรเรียบร้อย ใช้ปลูกอยู่ที่ประมาณ 152 ต้นค่ะ 152 ต้นปักลงนี่ทั้งเบิดนะคะ แต่มันก็ยังมีบางหม่องอยู่ มันก็ยังมีบางหม่องที่ยังปักดำลงบ่ได้ เพราะว่าต้นกล้ามันเบิดก่อนค่ะทุกคน ต้นกล้าต้นพันธุ์มันเบิดก่อน เนื่องจากว่าเฮาเบิ่งแล้วว่า โอ้ย ไฮ่นาของเฮานี่ นึกว่ามันสิเป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เท่ากัน แต่ไม่ใช่ เป็นด้านล่างมันสิเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ มันสิมีเหลือพื้นที่ที่สามารถเอาต้นหน่อไม้น้ำลงได้อีก เกือบจะประมาณเกือบจะ 20 ต้นเนาะ นี่แหละค่ะ ต้นพันธุ์นี้ก็ได้มาจากคุณป้าเพิ่นแบ่งให้ค่ะ คุณป้าลาวปลูกไปแล้ว ลาวว่า เออ ลองเอาไปปลูกลองเบิ่งหาเทื่อ มันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ เป็นพืชที่ได้รับความนิยมนะคะ จากกลุ่มต่างชาติเนี่ย ต้นหน่อไม้น้ำนี่ค่ะ เหมียวก็เลยลองเอามาปลูกลองเบิ่ง ป้าลาวก็แนะนำมา อุปกรณ์หรือว่าอิหยังต่างๆ ก็ได้มาแต่นำเพิ่นล่ะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเชือกที่ซอยวัดระยะการขึงปลูกของต้นหน่อไม้น้ำก็ดี แล้วก็วิธีการปลูก เพิ่นสอนมาทั้งเบิดค่ะทุกคน ตอนนี้ได้ปลูกแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร มื้อนี้ 3 มื้อนี้ค่ะทุกคน 3 วันนี้ เดี๋ยวเหมียวจะมีการอัปเดตให้ทุกๆคนดูเรื่อยๆนะคะ ว่าแปลงหน่อไม้น้ำมันมีการเจริญเติบโตยังไง การบำรุงรักษาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเหมียวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ สำหรับมื้อนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็น FC หรือผู้ติดตามก็ดีเนาะ ขอขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจ เดี๋ยวเหมียวสิอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ